ทุกคนครับวันนี้มาแนะนำวิธีการเลือกซื้อ Power Bank นะฮะว่าการเลือกซื้อ Power Bank ทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเราดูที่เรื่องของความจุใช่ไหมก็คืออย่างอันเนี้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิแอมป์สมมติว่าแบตเตอรี่มือถือเราอ่ะมีความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ใช่ไหมมันก็จะชาร์จได้ประมาณสักสองรอบครึ่งอย่างเงี้ยครับ อ่าตัวคำว่าสองรอบหมายถึงว่าจากศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อีกอันนึงครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับที่เราใช้งานเนี่ยเพราะว่าปกติเราจะเคยได้ยินว่าเรื่อง power bank ใช่ไหมที่แบบว่ามันระเบิดหรือ มีการลัดวงจรอะไรเงี้ยมันต้องมีพวกชิปหรืออะไรที่มันแบบป้องกันนะฮะอย่างอันเนี้ยครับจะเป็นของ eLoop นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นแบรนด์ Orsen นะฮะ Orsen by eLoop จะรุ่น อี สิบสอง เนี่ยก็คือเขาจะบอกความจุว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิแอมป์ใช่ไหมสามารถจะชาร์จได้มาสักสองรอบครึ่งประมาณลองดูละใช้จริงนะครับประมาณสองรอบครึ่งถึงสองรอบประมาณนั้นนะฮะอ่าอันนี้คือต้องบอกว่ามันอยู่ต้องต้องอยู่ที่ว่าเราใช้งานยังไงด้วยนะเพราะว่า ยู เอส บี อะครับมันมีสองแบบก็คือ ยู เอส บี ที่ อ่าเป็น ยู เอส บี ชาร์จปกติกับ fast charge อย่างเงี้ยแต่ตัวนี้จะไม่ให้ fast charge ก็คือไม่ใช่แบบ ชาร์จเร็วอะครับคือชาร์จปกติแต่ว่าแนะนำให้ใช้กับสายของแท้ที่มากล่องนะ ทีนี้เนี่ยถามว่าการใช้งานเราใช้งานยังไงนะครับเราดูเรื่องของ อ่าการชาร์จนะครับคือตัว power bank ตัวเนี้ยมันชาร์จไฟเข้าตัวมันเองเนี่ย ใช้เวลาห้าชั่วโมงเต็มนะครับเต็ม หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิแอมป์เนี่ยเต็มห้าชั่วโมงนะฮะต้องบอกว่าถ้าเป็น มือถือเนี่ยบางทีสองชั่วโมงเต็มใช่ไหมแต่เนี้ยมันก็คือประมาณคูณสองไปนะครับทีนี้เนี่ยมันจะดูอะไรเรื่องของ input ครับ input กับ output นะครับก็คือเรื่องของไฟเข้าครับไฟเข้าคือชาร์จเข้าสองแอมป์นะฮะห้าโวลต์สองแอมป์นะครับแล้วก็ไฟออกก็คือมีสองช่องนะครับช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็น อ่า ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับเนี่ยมันก็จะชาร์จเข้าเร็วใช่ไหมแล้วก็ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับสองอันแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้กับมือถือเงี้ยเราลองเสียบชาร์จถ้าไฟไม่เข้าลองเปลี่ยน เปลี่ยนรูเอานะครับอยากให้ใช้ใช้สายแท้นะเพื่อจะได้ ชาร์จชาร์จแบตได้แบบไฟคงที่อะฮะ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็น power bank นะฮะอ่าแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็คือดูตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ จ่ายไฟเข้าคือเสียบชาร์จไฟเข้า power bank นะฮะจะมี ยู เอส บี สอง สองอันนะฮะสองอันตัวนี้เนี่ยก็คือจ่ายไฟจากสเปคเมื่อกี้เนี่ยมันจ่ายไฟเท่ากันใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราชาร์จมือถือเราลองเสียบดูว่าชาร์จมือถือเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับเราลองใช้มือถือของ Poco นะครับ เอ็กซ์ สาม Pro นะครับนี่ ชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะครับเอาสายมาเสียบ อันนี้บอกนิดนึงนะว่าถ้าเราใช้ชาร์จมือถืออ่ะ การใช้เสียบ รูเดียวนะครับ power bank รูเดียวเนี่ยมันก็ยัง อ่าให้ไฟที่มันไม่ไม่ดึงกันอะเนาะเสียบอันเดียวก่อนนะครับอ่าลองดูนะ เสียบปุ๊บอ่าลองปิดก่อน ปิดอันนี้มันจะรองรับ fast charge นะแต่ว่าทีเนี้ยมันจะขึ้นอันนี้คือไม่ได้เป็นชาร์จเร็วอะครับ แต่ชาร์จติดไหมชาร์จติดนะครับชาร์จเข้าอยู่อันนี้นะครับจากการทดสอบเนี่ยเราดูไฟตัวนี้นะคือเราอ่ะชาร์จแบต iPhone สิบสองนะฮะด้วยสายของแท้นะครับที่เป็นสายปกติไม่ใช่สายแบบว่า fast charge เพราะว่า fast charge จะรูเป็น อ่า Type C นะครับตอนนี้รูเป็น ยู เอส บี นะครับ ก็ชาร์จได้ประมาณสองรอบ สองรอบคือแบตหมดแล้วก็เสียบชาร์จนะครับ สองรอบประมาณนั้นนะฮะ อ๋ออีกอันนึงนะครับที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของมอกครับนี่ก็คืออันนี้นะฮะคือตอนนี้แบตเตอรี่ที่ ขายอยู่ครับ Power Bank เนี่ยอ่ามันจะต้องมีมอกนะครับซึ่งถ้าเกิดขายอยู่ตามพวก Shopee Lazada ก็ขอให้ลองดูเป็นร้าน Official นะครับแล้วก็ดูร้านที่ได้มาตรฐานหน่อยนะแล้วก็สังเกตแล้วกันว่ามันมีมอกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะว่าเวลาเราใช้งานนะซึ่งในการเสียบอะถ้าเกิดเราเสียบสองอันเนี่ยบางทีมือถือเราสองเครื่องอะผมมี iPhone กับตัวนี้ใช่ไหมปรากฏว่า มันดึงไฟกันอย่างเงี้ยเออมันก็จะทำให้แบบเต็มเลยเต็มไม่ใช้เวลากว่าจะกว่าจะเต็มก็ใช้เวลานานอย่างเงี้ยครับ เนาะก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับ Power Bank e-loop นะครับ นี่ เนาะอ่าก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็จะแนะนำให้ถือตัวนี้แหละเป็นประมาณสักหมื่นหมื่นมิลลิแอมประมาณหมื่นสองหมื่นมิลลิแอมเต็มที่นะครับอย่าเกินจากนั้นนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเวลาขึ้นเครื่องนะครับ อ่า โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ราคา Power Bank ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับแต่ว่าขอให้เลือกที่ความปลอดภัยก่อนแล้วกันนะฮะนี่อย่างแรกเลยนะครับที่ผมมองนะคือเรื่องน้ำหนักครับ คือ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมอย่าให้มันเบาเกินนะฮะตามสเปคมันคือสองร้อยห้ากรัมครับ ก็ถามว่าคล้ายๆมันก็ประมาณเดียวกับ มือถือเครื่องหนึ่งนะฮะประมาณเดียวกับมือถือเครื่องหนึ่งเลยเนี่ยมันต้องมีน้ำหนักนิดนึงสำหรับผมนะมองว่า power bank อย่าเบาเกินไปนะฮะอ่าให้มันหนักแล้วมีความแน่น เนี่ยมีความแน่นของมันต้นหน่อยหนึ่งนะครับจะดีมากๆเลยนะ นี่แล้วก็ในการชาร์จเนี่ยถ้าไม่ได้รีบร้อนอยากจะให้ชาร์จทีละ ทีละขั้วดีกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว กว่าจะเต็มแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกแล้วเราไม่มีทางเลือกที่จะเสียบปลั๊กเนี่ยเราก็เสียบสองอันได้พอให้มันใช้งานต่อกันได้เนาะอ่าก็จะเสียบสองอันแต่ว่าอีกอันนึงคือที่เราเคยใช้อ่ะคือถ้าเป็นสายแบบที่มันแยกเป็นสามแฉกอะครับ สายสายชาร์จอะที่แยกเป็นแยกเป็นสามแฉกมี Lightning นะครับ มี Type C แล้วก็มีไมโครเนี่ย การเสียบ power bank หนึ่งอัน แล้วไปแยกออก สาม อันเนี่ย หรือ สอง อันเนี่ย อ่ามันไฟเข้าไม่ work เลยนะครับ เลยบอกว่าอ่าถ้าเป็นตัวนั้นนะไปเสียบชาร์จกับ อ่าอะแดปเตอร์จ่ายไฟดีกว่า กับ power bank เนี่ยแนะนำนะครับ ยังไงอยากจะให้ ใช้ หนึ่ง ยู เอส บี กับ หนึ่ง เครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ เอาเป็นทีละเครื่องได้แหละเนาะโอเค เดี๋ยวไปก่อนสวัสดีครับ